สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ท้องไร่ท้องนานะครับ พามาดูท้องไร่ท้องนานะครับ ท้องไร่ท้องนาเขียวขจีไปหมดนะครับ วิวก็ดีนะครับ วันนี้ก็ท้องนาก็ มองสุดสายตานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องไร่ท้องนาอยู่นะครับ วันนี้ก็จะให้ท่านดูท้องไร่ท้องนาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับท้องไร่ท้องนาที่ สุดขอบฟ้าเลยครับของสวงท้องฟ้าก็มืดครึม ครับ ฝนก็จะ เริ่มจะตกโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะถ่ายให้ท่านดูท้องไร่ท้องนาอยู่นะครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ FC ทุกคนที่เข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ท้องไร่ท้องนานะครับ
หนูปวดฉี่อะ
วันนี้เราก็ ถ่ายท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ครับ ทางนี้ก็ท้อง ทางนี้ก็น้ำสุดสายตานะครับ นี่นะครับ มองสุดสายตาเลยครับแม่น้ำ นี่ครับ อย่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ มองสุดสายตา เราจะถ่ายท่านดูไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ แม่น้ำ ทางนี้ก็จะเป็น ท้องไร่ท้องนานะครับ แม่น้ำ สุดสายตา ก็จะเป็นน้ำไหล นี่ครับ ท้องนาท้องไร่ บรรยากาศสดชื่นไหมครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็มืดครึ้มท้องฟ้าก็มืดนะครับ นี่ครับท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลยครับ นี่ครับท้องนา เขียวขจีเต็มไปด้วย บรรยากาศ อากาศสดชื่นมากนะครับสูดบรรยากาศ เต็มปอดเลยนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เราก็จะถ่ายให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ กับท้องไร่ท้องนา ที่นี่อยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายอยู่ที่จังหวัดชลบุรี นี่ครับ เราจะเห็นท้องไร่ท้องนาแล้วก็มี ภูเขาด้วยนะครับ ข้ ครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูนาข้าวอยู่นะครับ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ นะครับ อย่าลืมมาเที่ยว บ้านไร่บ้านนานะครับ ท่านที่อยู่เมืองกรุงก็จะลืมนะครับ บ้านไร่บ้านนาของเราอากาศสดชื่น มองสุดสายตา เห็นแต่ต้นข้าวสีเขียว อากาศตอนนี้ก็ มืดครึ้มท้องฟ้า จะมีฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณไปทางช่อง YouTube ขอบคุณไปทาง TikTok นะครับ ขอบคุณไปทาง เพจเฉลิมชัยเงางามนะครับ เพจ TikTok ก็อย่าลืมกดติดตามกด ตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณ แฟนๆ เพจทุกคนนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ทางแฟนเพจ YouTube ทางแฟนเพจ TikTok นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน